ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมือง นายธิทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการประชุมหารือดำเนินการคัดเลือก คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี ตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สืบเนื่องจากคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมในแต่ละระดับได้ดำเนินงานมาครบวาระการดำรงตำแหน่ง สาม ปีแล้วแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ต้องชะลอการดำเนินการคัดเลือกคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมทุกระดับออกไป และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงกำหนดให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกับสภาวัฒนธรรม จัดตั้งสภาวัฒนธรรมอำเภอและสภาวัฒนธรรมจังหวัด คัดเลือกประธานสภาจังหวัดอุดรธานีเพื่อดำเนินการทำงานด้านวัฒนธรรม กิจกรรมทางสังคม ทางด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณีพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งผลการคัดเลือกปรากฏว่าประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี คือนายประยูรนารี ส่วนรองประธานสภาอีกคน คือนายสุรจิตขันธวิชัย นายวุฒิพลจังพล นายสมชัยโสดเสียว และนายกิตคุณคนบุญ